อุ้ย
สวัสดีค่ะ ข้อสอบข้อที่ 16 นะคะสำหรับข้อสอบข้อที่ 16 โอเน็ต ปี 2564 สอบปี 2563 ปีการศึกษาค่ะ ข้อสอบ part ที่เป็นรูปภาพยังคงเป็น part ที่ทุกคนชอบ คุณครูก็ชอบนะคะ มาดูโจทย์ด้วยกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณครูสุจินต์ยอดมหาวันครูสุจินต์คะเห็นโจทย์แบบนี้แล้วรู้สึกคิดว่าเป็นอะไรคะ
วิ่ง
เป็นวิ่ง ตอบไปไวเล่นกีฬา
เป็นกีฬา
airtime อยู่นะคะใช้ airtime อยู่ตอบไปไว แล้วก็ surfing ใช่ไหมคะ เป็นกีฬา ทีนี้โจทย์ขึ้นมาว่า which winter sport เห็นคำว่าอะไรคะ
สปอร์ต
winter เก่งมากค่ะคุณครูนาโน เราอยู่กับคุณครูนาโนด้วยนะคะทุกคน which winter sport is popular in western country ใช่ไหมคะ จริงๆ เห็นแค่คำว่า western ก็จะรู้แล้วว่าคือกีฬาฤดูไหนคะ
อืม หนาว
ฤดูหนาว เราก็มาไล่ดูไม่ต้องอ่านโจทย์ให้จบให้เสียเวลามาไล่ดูค่ะรูปที่หนึ่ง
หล่อไหมหลานหนู
รูปที่หนึ่งเป็นวิ่ง วิ่งจำเป็นไหมต้องวิ่งในฤดูหนาว
ลูกใครอ่ะ
ไม่ค่ะ
ลูกของลูกพี่ลูกน้อง
ต่อมาเป็นสกีจำเป็นไหมต้องเป็นฤดูหนาว
พี่บอล
จำเป็นค่ะ
หล่อจริง
จำเป็นและต่อมาคำว่า
คล้ายๆนิกอยู่นะ
biking แปลว่าปั่น
คิ้ว
ใช่ใช่
จักรยานจำเป็นไหมคะ
เข้มๆเหมือนนิก
นิกก็หล่อ
ไม่ค่ะ
สุดท้าย surfing จำเป็นไหมคะ ต้องเล่นฤดูหนาว
ไม่ค่ะทะเลค่ะ
ไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ย
ดูดิอย่างหลงหลานหนูยัง
วิ่งได้ทุกฤดูอันนี้ก็ปั่นได้ทุกฤดู อันนี้ก็ surfing ได้ทุกฤดูเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดชัดเจนมากเลย
แม่เขาจมูกโด่ง
เห็นแค่คำว่า winter
Winter
ชัดเจนมาก ข้อนี้ตอบข้อที่
สองค่ะ
2 100%ค่ะ แล้วตอนนี้คุณก็จะกินคะแนนไปแล้ว 1 ข้อชัดเจน
เก่งมากค่ะ
ปรบมือค่ะปรบมือ